เรือนจำอำเภอแม่สอดจัดพิธีสรงน้ำพระเจตคุปต์เทพารักษ์รักษาเรือนจำและพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่วันสงกรานต์ ที่บริเวณหน้ามณฑลประดิษฐานพระเจตคุปต์เทพารักษ์รักษาเรือนจำอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายธีรพันธ์คำเชื้อหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป เรือนจำอำเภอแม่สอดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ข้าราชการและพนักงานเรือนจำแม่สอด ร่วมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดแม่ขอไว้ครับจังหวัดตากสาขาแม่สอด จัดพิธีสรงน้ำพระเจตคุปต์เทพารักษ์รักษาเรือนจำและพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ผู้อาวุโส อดีตข้าราชการเรือนจำอำเภอแม่สอด และเรือโทวสันต์คำนวณผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอแม่สอด ร่วมสืบสานงานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวไทย เนื่องในวันมหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สร้างความเป็นสิริมงคลต่อเรือนจำอำเภอแม่สอดและสร้างความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอแม่สอดกล่าวว่างานประเพณีรดน้ำดำหัว ของทางเรือนจำอำเภอแม่สอดได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลวันมหาสงกรานต์เดือนเมษายน ซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดี พี่น้องกรมราชทัณฑ์เรือนจำอำเภอแม่สอด และหน่วยงานยุติธรรมจังหวัดตากแม่สอด จะได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์เป็นประจำทุกปีเพื่อร่วมอวยพรปีใหม่ เปิดโอกาสให้ผู้น้อยได้ร่วมแสดงออกถึงความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ ผู้อาวุโส และสร้างความรักความสามัคคี จนมีความพร้อมที่เป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติงานช่วยเหลือสังคมประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าเทียบเท่าสากลในโอกาสต่อไป
ที่พันนะครับคุณลุงมีศักดิ์อตุ และคุณลุงสุขปัญญานะครับ เมื่อส่งน้ำพระเสร็จขอเรียนเชิญขึ้น